ที่นี่แม่ทา ที่นี่คือ แหล่งพักผ่อนแห่งใหม่ครับ ของอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ครับห้วยเหล่าเสือแคมป์ ที่นี่เป็นอาณาจักรของตำบลแม่ทานะครับผมห้วยเหล่าเสือแคมป์แหล่งพักผ่อนที่มีธรรมชาติเต็มเปี่ยมไปด้วยบรรยากาศดีๆครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ที่ห้วยเหล่าเสือแล้วครับ ดูบรรยากาศรอบข้าง ว้าวไหมว้าวไหมสุดยอดครับสุดยอดเลยบรรยากาศตรงนี้ นี่คือ ห้วยเหล่าเสือ ห้วยเหล่าเสือ ห้วยก็คือลำห้วยแหละครับผมเหล่าเสือสมัยก่อนก็คือแหล่งที่เสือชุกชุมแหละครับ ที่นี่เคยเป็นที่ที่แหล่งเสือชุกชุม แต่ตอนนี้ไม่ไม่มีแล้วครับผม ห้วยเหล่าเสือบรรยากาศดีมาก ทำไมเสือต้องมาชุมนุมที่นี่ ก็เพราะมันอุดมสมบูรณ์ไงเล่า ดูสิมีแต่ป่าเขาบรรยากาศสุดยอดเลยครับที่นี่ ลองดูรอบข้าง เดี๋ยวผมพาเดินชมสถานที่ แล้วไปเจอคนสำคัญของที่นี่เลย ไปเลยตามผมมา มาเลยค่อยๆเดินไป ที่นี่คือบรรยากาศดีสุดๆ หน้าหนาวเหมาะสำหรับแคมปิ้ง สายแคมปิ้งพลาดไม่ได้เลย มีความเป็นส่วนตัว สวยงามบรรยากาศดี ผมว่าทุกคนต้องชอบ ไม่ชอบความแออัด ไม่ชอบความกระทึกคึกโครม หนีมาที่นี่ได้เลย ห้วยเหล่าเสือมีความเป็นส่วนตัวมากๆ บรรยากาศ สุดๆจริงๆ ต้องมาดูด้วยตาครับ คือภาพอะมันสวยอยู่แล้วล่ะ แต่คุณต้องมาด้วยมาดูด้วยตาของคุณเองเลย มาดูบรรยากาศ เดี๋ยวเจอบุคคลสำคัญของผมก่อน น้องโพดครับสวัสดีน้องโพดสวัสดีครับ น้องชายสุดที่รักครับ นี่คือผู้ที่รังสรรค์บรรยากาศที่นี่ขึ้นมาครับ น้องโพดข้าวโพดครับ กับคุณพ่อของ ข น้องข้าวโพดนี่ อาจารย์ทวีศักดิ์ครับ เป็นครูของผมเอง เป็นผู้ที่รังสรรค์จากที่นี่ ที่มันมีป่ารกทึบมีแต่ต้นหญ้าเนี่ยรังสรรค์มาได้ขนาดนี้ ด้วยฝีมือตัวเองล้วนๆนะครับ ด้วยทุนทรัพย์ที่เริ่มต้นจากจุดเล็กๆนะครับ ค่อยๆเติบโตขึ้นมาวันนี้นะครับ ยิ่งใหญ่แล้วครับ เนี่ยอยากให้เขาอยากให้เข้ามากันเยอะๆอ่ะเดินดูกันไป ตามมาเลย มาเลยครับ อ่ะแล้ว
ตรง
ข้าวโพดเริ่มต้นจุดแรกถ้ามาห้วยเหล่าเสือบรรยากาศที่นี่ บรรยากาศที่นี่เราจะเจอบรรยากาศอะไรบ้างข้าวโพด
คือเมื่อก่อน ตอนแรกก็กลับมาอยู่ที่บ้านตรงพื้นที่ตรงนี้ก็ เป็นป่ารกเลยครับแล้วก็เราเริ่มทำเกษตรเมื่อก่อนปลูกสับปะรดครับ เราเริ่มจากการทำปลูกผักปลูกสับปะรด
เสาวรส
ทีนี้เราก็อยากคิดว่า เราอยากได้รายได้เสริม
มันมันมันเป็นพืชสวนอย่างเดียวเนาะ
ใช่
มันคือรายได้มันเข้าทางเดียว
ใช่ครับคือ เราอยากจะเปิดพื้นที่พักด้วยแบบธรรมชาติเงียบ
อ่ะเดินไปด้วย เดินไปด้วย
แล้วเราก็ แบบได้เอาเงินมาหมุนเวียนในการเกษตรด้วยอย่างเงี้ยครับ
เออ ก็คืออยากอยากให้คนมาดูด้วยแหละ
ใช่ครับ
ทำเกษตรไปด้วยเกษตรเชิงนิเวศบวกการท่องเที่ยว
ใช่ครับ
แต่ว่าไม่อยากให้มันอึกกระทึกไม่ไม่อยากให้ทำให้ธรรมชาติมันรกเนาะ
ใช่เราอยากจะให้สให้คนมาเที่ยวเนี่ยสามารถสัมผัสธรรมชาติได้มากที่สุด
อ่า
กลางคืนมาโซนนี้ก็จะเห็นพระจันทร์ดวงดาวสวยๆนะครับผม
อ่ะดู วันนี้กลางวันนะแดดเปรี้ยงๆแต่ไม่มันไม่ร้อนนะ เฮ้ยเราดูดาวได้เปล่าตรงนี้
ใช่ครับตรงนี้ก็เราตอนกลางคืนมาตรงนี้จะเป็นพื้นที่มืดมากเลยครับตอนนี้กำลังจะ ทำเป็นพื้นที่เขต
เออ
ไอ ท้องฟ้ามืดของประเทศไทยครับ
เขตท้องฟ้ามืดของประเทศไทย
ใช่ครับเขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืด
เขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดใช้ชื่ออย่างนี้นะครับ
ครับ
มันก็คือจุดดูดาว
ใช่ครับเราจะทำเป็นจุดดูดาวเพราะว่ากลางคืนตรงนี้จะมืดมากและ สงบแล้วก็จะได้เห็นท้องฟ้าครับเป็นเป็นดาว
เออ มันโปร่งมากเลยนะสำหรับนักดูดาวนะครับตรงจุดนี้
ใช่ครับ
ผมว่ามากางเต็นท์มาเอากล้องมาตั้งตรงนี้ดูดาวได้เลยบรรยากาศดีมากๆเลยครับเนี่ย โอ้ยส่องได้ได้ดาวเนี่ย
ใช่ครับ
คุณดูเลยดาวพลูโตเนปจูนดูได้เลยส่องเลยเต็มที่ดาวลูกไก่ดาวลูกหมาดูได้เลยข้างบนเนี่ยอ๋อโอ้ที่นี่มัน
<laughs> ใช่ใช่ครับ
คือภูเขาล้อมรอบจริงๆแต่ว่ามันเปิดอ่ะมันโอเพนตรงเนี้ย
ใช่ เปิดสามร้อยหกสิบหกสิบองศาเนาะ
สามร้อยหกสิบองศา
ได้หมดเลยครับ
ว้าวเหมือนกับเราเหมือนกันเราเอาเอา
นี่แหละ สายดูดาวสายชอบความมืดมาได้เลยครับ
มาได้เลยครับเหมือนเอาโลกมาครอบเราเลยเนาะโหว้าวเลยครับ
<laughs> ใช่ ตอนนี้เราก็จะมีที่พักอยู่สองหลังนะครับตรงนี้บ้านต้นต้นไม้ต้นลำไยเนาะ
อ่ะเข้าไปดูแหละบ้านต้นลำไย
ใช่ครับ
อันนี้แขกเพิ่งออกไป
เพิ่งออกไปครับพอดีจากการ วัดคุณภาพแป๊บ
อ่ะเราไปดูกันไปดูคร่าวๆนี่ข้างหน้าดูหน้าหน้าบ้าน ดูบรรยากาศหน้าบ้าน
นี่ก็
เป็นลำธารเล็ก
ใช่ครับนี่เป็นลำธารเล็กๆครับ
ๆ เป็นท้องร่องเขาเรียกท้องร่องเนาะ เป็นคลองเล็กๆ
เหมือนเป็นลำห้วยอะครับผม
คือเวลาไปท่องเที่ยวที่ไหนเรากลัวเรื่องบรรยากาศจะน้ำไม่พอที่นี่นะดูเลยน้ำใสมาก นี่คือหน้าหนาวนะครับคุณผู้ชม หน้าหนาวแต่ลำธารเล็กๆเนี่ยคลองเขาเรียก โอ้ดูบรรยากาศขนุน ข้าวโพดขนุนลูกโตมาก
<laughs> อร่อยครับขนุน ทานได้ใครมาทานได้เลยครับ
นี่แหละนี่คือความเป็นเกษตรธรรมชาติเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใช่ คนโบราณมีความเชื่อว่าถ้าเราสร้างบ้านหนึ่งหลังต้องปลูกต้นขนุนเพราะจะได้หนุน
เกื้อหนุนหนุนนำ
<laughs> ใช่ครับช่วยช่วยช่วยหนุนนำ อร่อยหวานถ้าใครมาเที่ยวรับประทานได้เลยครับ
เออ
อร่อย
เข้าบ้านเข้าบ้าน เรามาดูอันนี้คือ
ครับผม อันนี้คือ
บ้านยังไม่ได้เก็บลูกค้าเพิ่งออกไปเนาะ
ใช่ ออกไปทั้งกำลังทำความสะอาดครับ ลูกค้าเพิ่งออกไปนะครับ
ขออนุญาตเนาะ
เชิญกันเข้ามาได้ครับ
อ่าขออนุญาตครับดูบรรยากาศ
อันนี้ที่พักของเราก็จะมีสองห้องเนาะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องแบบเปิดโล่งนะครับ
อ่ะ
มีที่พักเปิดโล่งเป็น
อ๋อ
หน้าต่างประมาณนี้ทางด้านทิศนี้ก็จะเป็นลำห้วยครับเข้ามาดูได้เลย
อ่านี่ห้วยแม่เลาะ
นี่ครับ
ดูบรรยากาศนะครับคุณผู้ชม
อันนี้ก็จะเป็นแบบถ้ากลางคืนมาหนาว ปิดได้
คือถามว่าโทษครับมีแอร์ให้ไหมห้องพักมีแอร์ไม่มีแอร์ครับ
<laughs> ไม่มี อ้าวปิด
แต่รับรองครับเย็นยาเยือกครับทุกฤดู
อ้าวตอนเช้ามาโอ้อยากเปิดรับอากาศจังเลย Good morning
นี่ wake up
เดี๋ยวก่อน
<coughs> อ่าแต่ต้องเป็นคุณผู้ชายคือถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็เรียกข้าวโพดได้ครับพี่โพ
ประมาณนี้ครับ <laughs>
ดมาเปิดบรรยากาศให้หน่อย อันนี้คือนอนแบบไม่ต้องกลัวยุงครับ
ครับ
มีมุ้ง
แบบบ้านๆครับคืออยากจะให้ได้
ครับ
feel เหมือนกับคนในเมื่อก่อน ว่าการนอนการ ขับธรรมชาติเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ครับ
คือที่นี่นะครับอีกอย่างหนึ่งบางคนแบบไปท่องเที่ยวป่าไปท่องเที่ยวสถานที่แบบนี้เรากลัวเรื่องความปลอดภัยหายห่วงครับที่นี่
ใช่
เราอยู่กันแบบเป็นกันเองเป็นแบบพี่ๆน้องๆ
ใช่ครับ
หมู่บ้านก็คือชุมชนชุมชนบ้านที่ ใจดีกันเลยครับไม่ต้องห่วงครับเรื่องความปลอดภัยบรรยากาศ อ่ะดูอีกห้องหนึ่ง
แล้วก็อันนี้ก็อีกห้องหนึ่งครับ อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นแบบส่วนตัวนิดหน่อย
อ่าเป็น
เหมือนกันครับเปิดนี่
private zone มีมีหน้าต่าง
หน้าต่าง เปิดโลกก็จะเจอลำธาร
แอร์เหรอครับไม่จำเป็นครับ
ไม่มีครับ <laughs> ที่นี่กลางคืนเย็นอยู่แล้วครับ
คือ คุณเปิดพัดลมหรือเปล่าแค่นั้นแหละอ่ะ คุณมาคุณอาจจะไม่เปิดพัดลมด้วยซ้ำ คือเปิดพัดลมอาจจะเป็นน้ำแข็งได้อะ
ใช่ครับ โอเค
มาดูระเบียงระเบียง
อันนี้ก็จะเป็นโซนพักผ่อนเนาะห้องจะเป็น
อ่า
ทางห้องครัวเราก็จะมีเครื่องซักผ้ามีอะไรให้ สำหรับคนที่แบบว่าอยากมาพักผ่อนหลายๆวันมา
เออ
ทำงานเขียนหนังสือคือใช้สมาธิครับที่นี่จะเงียบมาก
อืม
เพราะว่าค่อนข้างจะเป็นส่วนตัว
คือนักเขียน
ใช่
นักเอ่อเขียนบทละครเขียนหนังสือมาอยู่ได้เลยครับเนี่ย
ใช่
คือใช้ชีวิตได้เป็นเดือนๆมีเครื่องซักผ้ามีอาหงอาหารเรียกข้าวโพดได้ต่อตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ใช่ ล่าครับผมล่าสุดก็มีฝรั่งเราหนึ่งเดือน
น้องดูแล
เอาเอาหลานมาด้วยแล้วก็ ให้เราสอนหลานแกทำการเกษตรทำเกี่ยวกับวิถีประเทศไทยอย่างเงี้ยครับ ทีนี้ หลานแกกลับไปเรียนหนังสือเก่งมาก <laughs> เขามาอยู่หนึ่งเดือนเลยอยู่ที่นี่คือ
เออ
ทำงานด้วยอะไรเงี้ยครับ
คือพอมาอยู่ที่นี่มันมี สมาธิเนาะ
ใช่ใช่ใช่
มันด้วยความที่มันเงียบมันเป็นส่วนตัวมันไม่อึกกระทึกคึกโครมมัน จริงๆสมาธิสำคัญนะสำหรับเด็กพอเด็กกลับไปแล้วเรียนหนังสือได้เก่งเลย
ครับผม
ได้ดีขึ้นกว่าเดิม
มีสมาธิดีมาก
เออเนี่ยแหละมีโต๊ะทำงานให้
ใช่ครับ
จะเอาเก้าอี้เพิ่มแล้วแต่เลยมาเราเดินต่อกัน
โอเคครับ
อ่ะเดินต่อ นี่หลังแรกอันนี้บ้านอะไรนะโทษย้ำอีกทีดิ
นี่หลังแรก อันนี้บ้านต้นไม้ครับบ้านต้นไม้ลำไย บ้านต้นลำไยครับเป็นลำไยป่าต้นไม้เป็นลำไยป่าเลยครับ
บ้านต้นลำไย อ่าไปเดินต่อ
นี่ครับ เดินต่อ
อันนี้อันนี้คือหนวดฤาษีเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับเป็นต้นไม้มีชีวิตอยู่ไม่ใช่ของเล่นนะอ่ะบ้านอีกหลัง
บ้านอีกหลังก็
เป็นหลังเล็กหน่อยนึง
นี่ก็กำลัง ปรับปรุงเสร็จได้ประมาณสามวันครับ เหลืออีกนิดหน่อย อันนี้ก็จะรับลูกค้าได้ใน ประมาณวันที่สี่ครับรับได้แล้วครับ หลังนี้ก็เราอยากจะให้เหมือนกับ feel เราอยู่ ใน โซนบ้านปากยอครับแบบ feel แบบปากยอล้านนานิดๆครับ
อันนี้ขออนุญาตไม่ต้องถอดรองเท้าเนาะเพราะว่ากำลัง
เชิญครับเชิญครับเชิญครับเพราะว่ากำลังก่อสร้าง
กำลังทำ คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมดูบรรยากาศตรงนี้สิ
ว้าว
คือภาษาช่างภาพเขาเรียกว่า bird eye view เนี่ย คือมันภาพมันเปิดกว้างเนี่ยดูข้างล่างต้นไม้ มันสุดจริงๆเนาะที่นี่อ่ะ
ถ้านั่งตรงนี้ก็ตรงนู้นก็จะเห็นเป็นหมู่บ้านของหมู่หก
อุ้ย
นะครับตรงนู้นเป็นหมู่หก ส่วนดอย ไอ้ภูเขาที่เห็นนี้ก็คือดอยมันเลี่ยม
ดอยม่อนเลี่ยม
แต่มาดูโซนนี้ไม่เลี่ยมถ้าอยากเห็นเลี่ยมต้องไปร้านแม่ทาออร์แกนิก
อ่าน่า
คาเฟ่ครับ แบบว่าเขาเรียกว่าฟูจิทาตรงนี้นะครับแต่อยู่ที่นี่มันไม่เลี่ยมแต่ถ้าอยากจะเห็นมันเลี่ยมต้องไปร้าน
อ๋อมันมัน
แม่ทาออร์แกนิกคาเฟ่
ตรงนี้มันมองจากด้านข้างเนาะมันเลยดูแป้นๆ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้สุดจริงๆอ่ะข้าวโพด
นี่คือ feel แบบอืม
นี่แหละคือแบบ ผมว่าต้องมาใครที่รักธรรมชาติชอบธรรมชาติต้องมาโพดตรงนี้ คือมันมันได้จริงๆอ่ะ คือไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะมันต้องมาดูด้วยตาเนาะ
ใช่
โอ้ยบรรยากาศ
คือเราจะคงเรื่องธรรมชาติไว้ได้ให้ได้มากที่สุด
คือ สายหมูกระทะนี่ต้องไม่พลาดตรงนี้เนี่ย
<laughs> แน่นอนอยู่แล้วครับ
ได้เลยอ่ะ
สายหมูกระทะไม่พลาดเลย นั่งกินทานกัน ดูดาวบ้าง
คือไม่ต้องกลัวไม่มีไฟฟ้านะมีแผงโซลาร์เซลล์นะช่างภาพตรงนู้นเห็นไหม อ่ามันก็มีกำลังไฟอยู่ระดับหนึ่งเลยล่ะ นี่ล่ะ รับรองสว่าง แต่ว่าอาจจะไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกถึงขนาดเลิศแต่
ใช่ เช่น น้ำอุ่นอะไรเนี่ยเราเราไม่มีเนาะเราจะได้น้ำน้ำเย็นแอร์ไม่มีครับ เป็นธรรมชาติล้วนๆ
แอร์ไม่มี แต่แค่นี้ก็มันคือถ้ามากกว่านี้มันก็จะกลายเป็นไปนอนโรงแรมเหอะ
<laughs>
มาที่นี่ก็เพื่อนอนกับธรรมชาติพักผ่อน คือถ้าต้องการพักผ่อนคุณหย่อนจิตหย่อนใจนะคุณมาที่นี่เลยคุณได้แน่นอนหย่อนจิตหย่อนใจพักผ่อนบรรยากาศดีสุดๆโอ้โห ข้าวโพดตอนนี้ พี่ได้ข่าวว่าข้าวโพดอ่ะมี จุดเช็คอินที่แบบเจ๋งๆอ่ะพาพี่ไปดูหน่อยได้ไหม
ใช่ครับเป็นเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเป็น
adventure
ใช่เป็น ทำการทำ zipline แบบ
อืม
ไม่ไปรบกวนป่าเราทำในที่ที่มีต้นไม้ที่เราปลูกตั้งแต่รุ่นปู่ จนมาถึงรุ่นหลานครับแล้วรุ่นหลานก็ เราไม่อยากจะตัดแล้วเราเลยทำเป็นเป็นเครื่องเล่น zipline ขึ้นมาแบบ
อ่า
กิจกรรมแบบเล็กๆครับแบบครอบครัวได้คือไม่สูงมากเน้น ออก
ปลอดภัย
ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเดี๋ยวเราไปดูกันได้
โอเคไปดูกันเลยครับ
ครับผม
มาอยู่ที่นี่กันแล้วครับน้องโอ๊ตแนะนำหน่อยที่นี่อะไร
อันนี้คือเป็นกิจกรรมเสริมทางที่พักนะครับ กิจกรรม zipline
คือถ้ามาพักที่นี่ก็สามารถเล่นไอ้นี่ได้เลย
ใช่
ก็แล้วถ้าไม่พักก็มาเล่นได้
ได้เหมือนกันครับผม
ครับแล้วแต่ว่าเดี๋ยวมาติดต่อสอบถามว่าเท่าไหร่ยังไง
ใช่
น้องโพดจะคอยบริการมีอาหารมีเครื่องดื่มจัดการให้แล้วแต่คุณ
ครับ
request มาเลยสั่งน้องโพดได้น้องโพดจัดการให้
ได้ครับ
โพด มันอันตรายไหมล่ะที่นี่ดูดิ
อ๋อมันเราเราเรามี
โอ้
safety นะครับ
อ่ะมาดูหน่อย safety
นี่ครับ safety
คือปลอดภัยนะคุณผู้ชมเราไม่ได้ทำแบบหมูใหม่หมู
ปลอดภัย ใช่ครับ
หมูไห่ไก่กากันเล่นๆนะ
อันนี้ของดีบริษัทที่รับประกันเนาะมี
อืม
ใบ cer ทุกอย่างเลยครับ รอกตัวนี้ก็เป็นรอกอย่างดีรับน้ำหนักได้ สามพันกว่ากิโล
แต่ที่นี่มันมันไม่ได้สูงคุณผู้ชมมันไม่ได้สูงมันไม่ได้อันตรายมากนะครับคือมันเราแค่เป็นกิจกรรมให้รู้สึกว่า adventure ได้มีความตื่นเต้น่
ใช
มีเลือดสูบฉีดในสมอง
ใช่ครับ
ไหนๆก็มาชมบรรยากาศธรรมชาติแต่ที่นี่ zipline ที่นี่ มันมีความเฉพาะมีความเด็ดที่นี่นะครับโพดเล่าให้ฟังหน่อยว่า
ใช่ครับคือ
เราเป็น zipline แนว
ครับ
อนุรักษ์
ใช่ครับคือ Zipline ของเรานี่เราจะไม่ไปเบียดเบียนเสียงรบกวนเรื่องของสัตว์ป่า ทั้งเราไม่ได้เข้าไปในป่า อันนี้คือเป็นต้นไม้ของของคุณปู่ปลูกครับ ตั้งแต่รุ่นปู่ปลูกจนมาถึงรุ่นของเรา ทีนี้เราก็คิดว่าเราสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับต้นไม้เนี่ย ที่หนึ่งต้นไม้สร้างออกซิเจนได้ สองต้นไม้ก็สามารถสร้างรายได้ให้เราได้
พื้นที่ตรงนี้มันเป็น private zone ก็คือเป็นพื้นที่ส่วนตัว ต้นไม้ก็คือปลูกเอง แล้วที่นี่มันก็คือห่างจากชุมชนใช่ไหม
ใช่ครับ
เสียงกรี๊ดกรี๊ดกาดกาดไม่ไปรบกวนใครแน่นอน
แน่นอนครับ
ไม่ไปรบกวนสัตว์ป่า เพราะเป็นพื้นที่ที่เป็น
มีโฉนดด้วย
เรา อ่ามีโฉนดเราจัดสรรกันเองอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ต้นไม้ก็ปลูกเอง ไม่ได้ไปโค่นป่านะครับ อย่าเข้าใจผิดนะ
<laughs>
พื้นที่ส่วนตัวเราบริหารจัดการ
ใช่ครับ
แล้วเราแถมไม่พอเราสร้างโอโซนสร้างอากาศให้พื้นที่ส่วน
ใช่
ตรงนี้ด้วยอ่ะ zipline เล่าเรื่อง zipline ต่อ
อ่า zipline ตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมข้ามทุ่งนาเนาะ
ตรงนี้
ตอนนี้ก็ทุ่งนาไม่มีแล้วก็จะกลายเป็นข้าวโพดฝักอ่อนครับ คือเป็นพืชเศรษฐกิจหลักใน
ย่านนี้
ย่านนี้แล้วกันครับ
ย่านชุมชนแถวๆนี้เขตแม่ทาเขาจะปลูกข้าวโพดอ่อนข้าวโพดอ่อนข้าวโพดกระป๋องนั่นแหละครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ตรงนี้มันไกลไหมข้าวโพดระยะกี่เมตร
ระยะตรงนี้ก็ประมาณ สองร้อยเมตร
กี่เมตร สองร้อยเมตร
ถึงครับผม ระหว่างสองร้อยเมตรครับ
อืม ก็พอมันเนาะ
ครับมันมันได้อยู่ คือก็เน้นสนุกสนุกแบบเด็กๆเล่นได้มากับครอบครัวได้ครับ
ครับคือเราไม่อยากให้มันอันตรายมากไม่อยากให้มันมีความเสี่ยง
ใช่
เด็กเล่นได้เผื่อบางทีเด็กตัวน้อยๆเขาก็อยากเล่นเนาะบางทีมากับพ่อกับแม่เขาก็อยากเล่นในระยะความสนุกแล้วไม่ต้องห่วงครับอย่างที่ข้าวโพดย้ำเรื่องความปลอดภัยมีใบเซอร์นะไม่ใช่ไม่ใช่ไก่กาครับ
ใช่ ใช่ครับ
ทุกอย่างมีการรับประกันมีการ
ทุกอย่าง ใช่มีการตรวจสอบทุกอย่างครับ
โอเค โอเควันนี้คือจริงๆต้องบอกว่าผมเป็นคนกลัวความสูงมากๆแต่จะลองขอลองระยะสั้นๆก่อนได้ไหมข้าวโพด
ได้ครับที่นี่มีทั้งหมดแปดสถานีนะครับ มีโหนแล้วก็จะมีสะพานสะพานแล้วก็มีจุดลอยตัว แต่วันนี้จะให้พี่เต้ซี้ปึ๊กเล่น <laughs> ไอ้ตรงน้ำแบบกิจกรรมเหมือนกับลูกเสือ
เออเอาเอาแค่นั้นก็พอเล็กๆแต่ว่า
<laughs> เอา
ตรงนี้เราเราดูก่อนอ่ะ
แล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบรรยากาศก็ได้เราจุดนี้เราไม่โหนก็ได้เนาะเดี๋ยวจะพาคุณเต้ไปโหนที่จุดลูกเสือ
อ่ะ ได้ได้ ได้ได้โอเคครับครับ นี่คือต้อง safety ทุกครั้งนะครับ
โอเค
นี่ครับคุณผู้ชมดูครับ ความปลอดภัยมาเป็นที่หนึ่ง นี่เลยครับ ตอนนี้คืออุปกรณ์พร้อมนะครับ แต่ใจไม่พร้อม
<laughs>
<laughs> ก็คือบรรยากาศดีมาก อันนี้คือมันคือเดิมทีมันต้องเป็นทุ่งนาเนาะ ถ้ามาหน้าฝน
ใช่ครับ
ถ้ามาหน้าฝนมันจะเป็นทุ่งนา
ใช่ใช่
เป็นนาข้าว อันนี้นี่นาข้าวอยู่ตรงนี้
นี่ดูถ้าอยู่ด้านบนก็จะเป็นเห็นลำธารห้วยแม่เลาะเนาะ
นี่ให้ดูบรรยากาศ ครับ
มีน้ำตลอดปีครับที่นี่ ป่าสมบูรณ์น้ำก็มีครับผม
ป่าสมบูรณ์ตลอดปี
ใช่ นี่ก็เป็นต้นไม้ของปู่ปลูกก็ขอบคุณคุณปู่มากๆเพราะคุณปู่ชอบ
โอเค
รักธรรมชาติมาก ทุกต้นใน พื้นที่ก็คือคุณปู่ครับ
ฝีมือคุณปู่
ใช่แล้วก็คุณพ่อก็เริ่มปลูกตามแล้วผมก็เริ่มปลูกตามพ่อ
นี่แหละสายเลือดแห่งความรักธรรมชาติ เนี่ยคุณผู้ชมดู มันปลอดภัยนะเนี่ยเอาจริงๆแค่ผมใจเสาะแค่นั้นเอง นี่ถือว่าไม่สูงนะถ้าเทียบไปเทียบกับแหล่งท่องเที่ยวหลักๆนะ
ไม่ไม่สูง ใช่
คือเราเน้นให้เด็กๆเด็กสามารถเล่นได้ผู้ใหญ่ก็สนุกกับลูกกับหลานไป
ใช่
ดูบรรยากาศคือมากินที่เนี่ยคือมากินบรรยากาศมาชมธรรมชาติก็คุ้มแล้ว
โอ้โห เป็นจุดสะพานนะครับเป็นไฮไลท์อีกหนึ่งไฮไลท์ของเราก็เป็นการเดินตัวนี้ครับจะฝึกการใช้สมาธิ
เออ อ่าตรงนี้นะครับ
คือต้องใช้สมาธิการเดินเพราะมันดึงดังดึงดัง
โอ้แต่ปลอดภัยนะย้ำอีกทีว่ามันปลอดภัย
ใช่เพราะว่าเรามี safety ตลอดครับสองชั้น
ครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เป็นน้องข้าวโพดนี่แหละครับคอยดูแล
ปลอดภัย ใช่ครับแล้วเราจะมีเจ้า staff ประกบเพื่อความปลอดภัยสองคน ครับ
นี่แหละเดินอ่ะขึ้น
คือโหนจากตรงนู้น ที่เราคุยกันเมื่อกี้เนาะตรงนู้นมา
อ๋อ
โหนมาปุ๊บก็มาจุดจุดนี้จุดนี้เขาเดินมาจุดนี้
อ๋อมันโหนมาเป็นจุดเป็นจุด
ใช่ครับเนี่ยครับมีสายสลิง
คือไม่ได้ปีนขึ้นนะคุณผู้ชม ไม่ได้ปีนต้นไม้ขึ้นผมก็มองอยู่ว่าเอ้ยเราจะขึ้นไปตรงไหนอ๋อก็คือสลิงมันมาจากทางนู้นมาตรงนี้
ใช่ ใช่ครับ ใช่
แล้วก็เดินมา
ใช่ครับ
เดินไปแล้วก็เดินไปต่อ
เดิน เดินมานี้เขาไปถึงจุดนู้นเนาะ
ใช่
จุดนู้นก็เป็นจุดลอยตัวครับเราลงพื้นเลย เราจะมีเชือกลอยตัวครับ
อืม คืออย่างนี้ใช่ไหมข้าวโพดมาจากทางนู้น
ใช่เรา
ก็คือ
มาจากทางนู้นก็เข้ามาเรื่อยๆเนาะ
แล้วก็เดินเดินข้ามสะพาน
เดินจากสะพานใช่ มาถึงจุดนี้ก็โหนจุดนี้จุดนี้เราก็จะลงพื้นแล้ว
เราโรย อ่าก็คือโรยตัวลงมานี้
จุดนี้ก็คือเป็นจุดลอยตัวเป็นไฮไลท์อีกหนึ่งไฮไลท์ของกิจกรรม zipline ครับคือ
ก็คือสิ้นสุดทางเลื่อนตรงนี้
ใช่ครับ
ลงมานี้โป๊ะ
ลงมาเลย
โอเคเลยตรงนี้
ลอยตัวลงมาวู้
อืม
มาเข้ามาดูประมาณนั้นครับแล้วก็
อืม
เราก็จะไป ไปจุดต่อไปคือข้ามน้ำคือจุดนี้ครับ จุดนี้จะเป็นกิจกรรม
โอเค
สนุกสนุกสำหรับเด็กได้
ครับ
คนที่จุดนี้จะเป็นจุดที่เราลอง test
ครับสำหรับ
ให้ความรู้
ใจเสาะสำหรับ
ใช่
ใจเสาะสำหรับลูกเสือ
<laughs>
เอาเลยครับเดี๋ยวผมจะโหนตรงนี้แหละโหนให้ดูเลย
ใช่ครับ
พร้อมนะครับปลายทางพร้อมรับนะ นั่งย่อครับ หนึ่งสองไป ว้าว โอ้ มีตีเตียงขนลุกเลยครับ โอ้ มีความเป็นมาตรฐานครับคุณผู้ชม
เรียบร้อยครับ
สุดยอด ที่นี่มันเป็นโซนที่เป็นผมขอเรียกว่าเป็น แม่ออนโอโซนเลยก็คือที่นี่เป็น เป็นแหล่งสร้าง ออกซิเจนของแม่ออนได้เลยนะครับถือว่าเป็นจุดใหญ่เลยเนี่ยคุณดูรอบข้างบรรยากาศรอบข้าง นี่คือต้นไม้ทั้งนั้นต้นไม้ที่เขียวชอุ่มจริงๆเป็นต้นไม้ที่เขียวบรรยากาศดีและไม่มีการทำลายจริงๆและที่นี่ผักพืชผักต่างๆนะครับคุณผู้ชม ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผักที่คุณกินอาหารที่คุณกิน ปลอดภัยครับมาที่นี่คุณจะ ต่ออายุคุณไปได้อีกน้องข้าวโพดเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ครับ
ไอ้ผักพวกนี้
ก็พื้นพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่เราอยากทำเป็นพื้นที่ที่ปลอดสารเคมีนะครับให้มากที่สุดเพราะว่าอยากให้คนที่เข้ามาจะได้สัมผัสถึงธรรมชาติที่แท้จริงเนาะธรรมชาติแบบ ไม่ไม่มีสารเคมีแบบ
เออครับ
บริสุทธิ์ประมาณนั้น
ก็คือมาแทนที่จะมาลดอายุตัวเองมาเพิ่มอายุที่นี่ได้ด้วยการกินดี
ใช่ ใช่
อยู่ดีอยู่กับธรรมชาติเนี่ยดูนี่
ครับผมหลังจากที่เราไปเล่นไอ้ zipline เสร็จใช่ไหมครับเรามาคุยกันเรื่องด้านอาหาร
ใช่ ใช่อาหาร
จากเราสนุกสนานไปเที่ยวตามหมู่บ้านอะไรเสร็จแล้วเขา ช่วงนี้เราก็จะเป็นข้าวหลามเนาะ
ครับ
ช่วงนี้เป็นข้าวหลามครับ
ข้าวหลามข้าวหลามนี่
จะมีเฉพาะหน้าหนาวหน้านี้จะเป็นเฉพาะหน้าหนาวครับข้าวหลาม
คือไม้ข้าวหลามผมต้องบอกก่อนนะว่าไม้ข้าวหลามของที่นี่ คือมันเป็นไผ่เฉพาะ เป็นไผ่เฉพาะนะข้างในมันจะเป็นเยื่อนะ
ใช่ครับเป็นเยื่อ
ไม่ใช่ไม้ไผ่ตรงไม้ไผ่ไอ้นี่นะคือไผ่ข้าวหลามเลย
ใช่ครับ ครับจะมีเฉพาะช่วงหน้าหนาวเนาะ
เออมันจะขึ้นดีเฉพาะช่วงหน้าหนาวแล้วหน้าหนาวไอ้เยื่อไผ่มันจะติดดี
ใช่ ครับ
ใช่ครับตรงนี้
ใช่ครับนี่
อยู่เราอยู่ดีมีความสุขเราต้องกินดีด้วย
ใช่ครับ
ได้บรรยากาศดีที่นี่
แล้วก็ส่วนเรื่องอาหารเราก็จะหนึ่งปลูกปลูกเองในพื้นที่และสองเราก็เอามาจากสมาชิกที่ เป็นของกลุ่มแม่ทาออร์แกนิกนะครับสมาชิกที่ปลูก
ที่นี่ตำบลแม่ทาจะมีกลุ่มที่ดูแลพื้นที่ที่เป็นเกษตรอินทรีย์
ใช่
กลุ่มแม่ทาออร์แกนิกใครที่ลองไปคือยุคนี้ต้องไม่ต้องบอกว่าไป
ใช่
search Google นะไปถาม Chat จี พี ที ไปถาม Bard ดูว่าแม่ทาออร์แกนิกคืออะไรจะรู้คำตอบเลยครับ
ใช่ครับเหมือนกับ
กลุ่ม
ตัวตอนนี้ก็เช่นกันก็เอามาจากพี่ปุ้ยเนาะพี่ปุ้ยเป็นคนที่เก็บเมล็ดพันธุ์ที่เป็นอินทรีย์ครับแต่หลังจากนั้นเราก็รับ กล้าผักมาตรงนี้เราก็นำมาปลูกในพื้นที่ครับผม
อืม อันนี้คือกล้าที่ยังไม่ได้ปลูกเนาะ
ใช่ครับคือพร้อมเราต้องเตรียมดินแล้วมาปลูก
อืม
ครับผม
เราไม่ได้ปลูกแบบสเปะสปะนะที่นี่มันมีขั้นตอนมีวิธีมี
ครับ
step นะ
ใช่ ที่ผมปลูก้เล็กๆครับเอาเฉพาะลูกค้ามารับประทานเนาะไม่ได้ปลูกเป็นอาชีพมากมาย
โอ อืม โอเคเลยครับข้าวโพดวันนี้โอ้สนุกมากครับมาลุยกับข้าวโพดวันนี้
ครับผม ครับ
มาที่นี่พัก ก็คืออยู่ดี
<laughs>
สนุก
ครับผม
บรรยากาศดี
ครับผม
แล้วก็กินดี มีข้าวหลามซึ่งเป็นเฉพาะหน้าหนาวเป็น signature ได้อยากกินข้าวหลามแบบเนี้ย มาหน้าหนาวครับบรรยากาศหน้าหนาวช่วงนี้แหละคือช่วงนี้ช่วงที่ถ่ายทำคือปลายปีไปถึงกุมภานี่แหละจะมีให้กิน
ใช่ ใช่ครับ
อย่าลืมนะครับข้าวโพดฝากหน่อยที่นี่แม่ทา
ครับ
ห้วยเหล่าเสืออยู่ตำบลแม่ทาอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ครับครับขอฝากพื้นที่ ตรงนี้หน่อยนะครับพื้นที่ของห้วยเหล่าเสือแคมป์นะครับสำหรับผู้ที่อยากจะมาได้ก็อยากจะมาเที่ยวที่นี่ได้ก็สามารถเอารถมาเที่ยวได้และที่สำคัญถ้า ใครไม่สะดวกรถมาสามารถลงที่สถานีขุนตาลได้ครับ เรา
สถานีรถไฟขุนตาล
ใช่ครับเราเราจะไปรับเอง รับท่านเองแล้วก็จะมาทำกิจกรรม
อืม
ทางที่พักนะครับใช่
request มาได้ว่าอยากทำอะไรบ้างอยากอยู่กี่วันอยู่เป็นเดือน จะตั้งแคมป์จะเอาเต็นท์มากางจะอุ้ยสารพัดได้
ใช่
request มาบอกสเปคมาได้เลยน้องข้าวโพดจัดให้บอกเบอร์โทรหน่อยข้าวโพดเบอร์โทรครับ
ครับเบอร์โทรติดต่อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม หก สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า นะครับแล้วก็ตอนนี้เรามีกิจกรรมเสริมอีกอย่างหนึ่งคือการเดินป่าครับแล้วก็การรับประทานอาหารที่เป็น อาหารตามฤดูกาลเราจะมี การเสิร์ฟแบบรูปแบบของชุมชนให้ครับ ใครที่มาที่นี่ก็จะได้เรื่องสุขภาพที่ดี อร่อยอิ่มกลับไปสดชื่นมีแรงทำงานต่อไปครับ
กลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่ติดต่อมาได้เลยครับที่นี่ที่นี่แม่ทายินดีต้อนรับ
ครับผม
เจอกันครับผมสวัสดีครั
คร
ั
บ
บ
เยี่ยม <laughs>